สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย 3 รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกเป็นโคมสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางคันนี้แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานแปลงดุมล้อนะคะ วินหน้า8แล้วก็ใส่เบรกนอกนะคะ อันนี้ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าที่ร้านของเราสำหรับ NC 131 เกียร์กลางแบบแปลงแล้วนะคะ จะอยู่ที่ 24,500 บาทนะคะ 24,500 บาทนะคะ แปลงดุมล้อ แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพาน แล้วก็วินหน้า 8 ใส่เบรกนอกให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคา 24,500 บาทนะคะสำหรับตัวที่แปลงเรายังมีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์ตามที่แจ้งได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ กับ NC 131 เกียร์กลางตัวนูนเอ้ยแบบแปลงนะคะ ส่วนตัวที่ 2 เป็น NC 131 เกียร์กลางตัวนูนคันนี้ไม่ได้แปลงนะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ลูกค้าจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะสำหรับ NC 131 เกียร์กลางตัวนูน เช็คทำสีแล้วนะคะ ไม่ได้แปลงจะอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ 19,500 บาทนะคะ กับ NC 131 เกียร์กลางตัวนูนตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนตัวที่ยังไม่ได้แปลงแล้วก็ตัวที่แปลงแล้ว โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ แอดไลน์เข้ามาดูวิดีโอคอลดูสินค้าตัวจริงก่อนก็ได้นะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริง ก็ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์มากๆเลยนะคะสำหรับราคา NC 131 เกียร์กลางตัวนูนเช็คทำสีแล้ว จะอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ เริ่มที่คันที่ 3 นะคะคันที่ 3 จะเป็นโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ โครงมือ 2 มุ้ยเล้งบางนานะคะ ตรวจเช็คทำสีให้แล้วเหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะราคานะคะโครงพร้อมล้อนะคะ คันนี้อยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ 19,000 บาทนะคะ เช็คทำสีให้แล้วนะคะ ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าที่ร้านของเรานะคะ กับโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ ราคา 19,000 บาทตรวจเช็คพร้อมทำสีให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรา ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้ง 3 ท่านมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ สนใจสินค้าคันไหนโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ถ้าจะมาดูสินค้าตัวจริงชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ สวยๆ ตรงปกไม่จกตา ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ กับโครงรถไถนาเดินตามมือสองจากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ